สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้องสุผู้สุคนครับ โสกันก่อนนอนครับ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในแบบภาษาอิสานบ้านเฮากับบ่าวดอน พรบำเพ็ญ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปก็มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วเด้อครับมื้อนี้ครับ ส่วนมื้ออื่นนะครับขออนุญาตพักครับบ่ว่าสิเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เอา สิบเจ็ดซะวันหยุด หยุดยาวสงกรานต์ตามเวลาราชการในห้ามื้อนี่ตามวันหยุดราชการเลยครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โสกันก่อนนอนพักซะเนาะครับเพื่อให้พี่น้องได้มีความสุขสดชื่นอยู่กับครอบครัว อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้พี่น้องได้พักผ่อนบ่ต้องมาโสกันก่อนนอนแต่ว่าโสกันก่อนนอนมื้อนี้ก็สิถิ่มท้ายด้วยเรื่องเล่า ที่น่าสนใจให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟัง นะครับ ดังต่อไปนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจ กรมอุตุนิยมวิทยาครับมื้อนี้เพิ่นขึ้นข่าวนี่ นะครับเพจกรมอุตุนิยมวิทยาครับที่มาของประกาศนี่เฮาเอามาเว้าต่อมีให้น้องฟังขอบคุณครับขอบคุณข้อมูล มาอีกแล้วนะครับพี่น้องพายุฤดูร้อน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่หนึ่ง มีผลกระทบวันที่สิบห้าถึงสิบหกเมษายนครับก็บ่ฟ้าวอ่านหลายเพราะว่าอีกหลายมืออยู่ กลัวสิฮอดวันที่สิบห้ากับสิบหกแต่ว่าก็เกินเกินไปฟังว่าความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนสิแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยอีกแล้วนะครับแล้วก็ เหตุให้เกิดพายุฤดูร้อนนะครับก็คือ ฝนตก ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเป็นบางแห่ง อาจเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อเกิดขึ้นแล้วบริเวณใดที่มันมีอันตรายก็เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนทรัพย์สิน ผลผลิตทางการเกษตรได้นะครับให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งฟ้าสิผ่าได้ นะครับถ้าเกิดพายุฤดูร้อนนะครับอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มันสิล้มทับหัวแล้วก็ต่อตลอดจนฟ้าผ่าก็ได้ อย่าไปอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับพี่น้องแล้วก็ติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาต่อไปเขาสิประกาศครั้งต่อไป สิบสาม เมษายนตีห้าก็คือมื้ออื่นแต่ว่าฉบับนี้นี่ประกาศมื้อนี้ครับ สิบสอง เมษายนห้าโมงแลงที่ผ่านมานะครับ ก็เอามาเตือนพี่น้องไว้ สิบห้า สิบหกพายุฤดูร้อนเด้อเตรียมรับมือครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับพี่น้อง ข่าวชาวนาครับ มื้อนี้ที่จริงนี่ ต้องมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเขางวดยี่สิบเจ็ด ที่จริงแล้วที่จริงเนี่ยเขาต้องประกาศทุกวันศุกร์ แล้วไปจ่ายวันพุธหน้าจังซี่นะแต่ว่า วันศุกร์สิมาฮอดนี่มันเป็นวันหยุดสงกรานต์ บ้านนี่จริงๆเราควรสิประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเขาเพื่อจ่ายประกันรายได้งวดยี่สิบเจ็ดมื้อนี้เด้สิบสองเมษายนหกหกแต่ว่าเขาก็ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารแล้ว ทางกรมการค้าภายในก็บ่เห็นขึ้นข่าวนะครับอันนี้เว้าเรื่องประกันรายได้เขางวดยี่สิบเจ็ดให้ฟัง บ่ทันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หรืออาจสิประกาศแล้วก็ได้แต่ว่าเขามันออกข่าวกับบ่จักนะครับ หรือเขา หรือ พูดว่าวันที่สิบแปดเปิดทำการมาใหม่เพิ่นว่าเพิ่นยังสิประกาศราคาอ้างอิงก็จังคอยติดตามข่าวอีกเทื่อนึงครับแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ มื้อประกาศอีหลีเนี่ยมันเป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่จะมาฮอดนี่ครับมื้อนี้วันพุธเนาะ วันศุกร์ที่จะมาฮอดก็คือวันที่สิบห้า สิบห้าเมษายนแต่ว่ามันเป็นวันหยุดสงกรานต์นะครับ ก็ เป็นวันเสาร์พร้อมหรือใดห่วยมื้อนี้วันพุธเนาะสิบสี่ไหม จริงๆเนี่ยมันต้องประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสิบสี่เมษายน แต่ว่าสิบสี่เมษายนเป็นวันหยุดสงกรานต์ แต่ว่ามื้อนี้เขาตรวจสอบข้อมูลข่าวสารแล้วก็บ่เห็น ประกาศราคาอ้างอิงเพื่อจ่ายประกันรายได้งวดต่อไปคืองวดยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็บอกสู่พี่น้องชาวนาเฮาฟัง อีกอันนึงชาวนาล่อค่อยยังใจจดใจจ่อก็คือล่อค่อยถ่ามาโดนแล้ว ก็มีจังหวัดที่ได้ไปแล้วบางส่วนก็มีบางได้บางอำเภอบางอำเภอพันได้จังซี่นะก็มีอยู่หลายอยู่ก็คือเงิน ซอยเหลือน้ำท่วมหน้า อ่าพื้นที่หน้าพื้นที่เกษตรกรรม ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมปีหกห้านะบู๊น่านใจคักโดนเติบละ นะครับก็มีจังหวัดได้ไปแล้วบางจังหวัดก็ได้เป็นบางอำเภอได้พ้นครบ บางจังหวัดได้ครบแล้วนะครับ อันนี้พี่น้องชาวนาก็ต้องรอต่อไปครับเพราะว่ามีข่าว ว่าข้อมูลการสิจ่ายจังหวัดใดมือใดนั่นมันอยู่ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดแต่ละจังหวัด แล้วก็บ่มีข่าวร่วมว่าบ่มีหน่วยงานเฮ็ดข่าวร่วมว่าจังหวัดใดจ่ายมือใด อำเภอใดจังซี่นะครับบ่มีบ่มีหน่วยงานเฮ็ดข่าวร่วมเพราะนั้นผู้ใดอยากรู้ข่าวนี่ต้องถามจากเกษตรอำเภอเจ้าของ ถามจากสำนักงานเกษตรจังหวัดจังหวัดเจ้าของครับ เฮาก็ฮู้แค่ข่าวรวมๆว่า เพิ่นสิดำเนินการจ่ายให้พี่น้องในช่วงเมษาถึงพฤษภาให้แล้วเสร็จ อันนี้ก็เป็นข่าวรวมๆสำนักข่าวใดก็ว่าได้ซ้ำนี่ สำนักข่าวดังๆก็พูดได้แค่นี้ว่าเงินช่วยชาวนานี่น้ำท่วมนานี่ จะจ่ายในช่วงเมษาถึงพฤษภาว่าเท่านั้นครับ บ่ว่าวันที่เท่าใดเลย เพราะว่าบ่มีข้อมูลข่าวนะครับเขาก็ว่าได้เท่านี้ ซึ่ง แต่ละจังหวัดเขาสิทยอยจ่ายเป็นไร่อำเภอเป็นไร่อำเภอทยอยจ่ายไปเรื่อยในช่วงเมษาจนได้ครบ ทุกหลังคาเรือนก็ ภายในพฤษภา หกหกจ่ายเมษาถึงพฤษภาหกหกเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อข่าวกับพี่น้องอสมครับมื้อนี้สิบสองเมษายนพี่น้องอสมก็รับเงินค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาท ของเดือนมีนาคมโอนสิบสองเมษายน แต่ว่ามื้อนี้หักช้า โดยปกติแล้วการ การหักเงินธกสอสมผู้ใดเป็นสมาชิกธกสอสมนี่ วางเดือนก่อนๆนี่เงินเขาปุ๊บบ่โดนก็หักธกสอสมโลดแต่ว่ามื้อนี้นี่หักช้าผู้ละคนก็หักบ่ายสองบ่ายสามปีผู้ละคนหักรอบค่ำๆปีครับ หลายคนก็ งงอ้าวคือบ่หักมันผู้ละคนก็ว่าคือบ่หัก ที่จริงเขาจะหักอยู่ครับแต่ว่าเท่าที่ติดตามข่าวข้อมูลข่าวสารเขาก็บอกว่าระบบการหักเงินธกสอสมมื้อนี้ อาจจะมีปัญหา มันก็เลยหักบ่เร็วบ่ทันท่วงที่ ก็มีคนโดนหักช่วงบ่ายบ่ายสอง โดนหักรอบค่ำถือหักรอบค่ำพี่ก็ไม่เงินธกสอสมอ้าวก็เป็นยังสั้นก็แจ้งให้ทราบนะครับพี่น้อง เพิ่นหักอยู่แต่ว่าเพิ่นหักรอบค่ำก็มีรอบบ่ายรอบค่ำครับ รอบเช้าๆผลหักบ่ได้ระบบหักขัดข้องหรือใดบุ เอาครับมาฟังข่าวจากทางธกสบ้างเขาว่าอย่างเนี้ยครับ ข่าวธกสที่ด่วนๆขณะนี้ ธกสได้ออกประกาศข่าวทางเพจ ธกส บี เอ เอ ซี Thailand นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่เขาเอามาบอกสู่พี่น้องฟังอยู่ขณะนี้เป็นข่าวจากเพจธกส บี เอ เอ ซี Thailand เขาประกาศวันหยุดสงกรานต์สองห้าหกหกธนาคารธนาคารธกสสาขาหลักครับ ปิดทำการนะครับสิบสามฮอดสิบหกเมษายนเด้อ สิกลับมาเปิดให้บริการพี่น้องตามปกติในวันที่สิบเจ็ดเมษายนหกหกครับพี่น้อง แจ้งให้พี่น้องทราบสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกหยุดนะครับธนาคารธกสเปิดหยุดสงกรานต์สิบเจ็ดจึงสิเริ่มทำงานให้บริการ ต่างๆกับพี่กับน้องฝากเงินถอนเงิน นะครับ อ้าวว่ากันไปครับ ต่อไปครับ สงกรานต์ครับพี่น้องสิบสามเมษายนนี่ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยครับ แต่ว่าได้บางส่วน ก็คือประกันรายได้ยางพาราระยะที่สี่นี่จะมีการโอนเงินสิบสามเมษายนนี่คือมื้ออื่นนี่ละจักน้อยนี่ละโอนละนี่ นะเลยหกทุ่ม ของมื้อนี้ไปนี่ก็สินับเป็นวันที่สิบสามเมษายนละก็สิโอนนี่ละ โอนประมาณห้าสิบห้าล้านกว่าบาท ก็สิโอนให้เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าไร่ จักเป็นไผเนี่ยสิเป็นผู้โชคดีได้ก้อนหมู่หมื่นหมื่นพันแปดร้อยเจ็ดเก้า หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าไร่นี่โอนมื้ออื่นสิบสามเมษายนหกหกครับ จริงๆแล้วเกษตรกรชาวสวนยางบ่แม่นหน่อยเด้หลายกว่านี้ทั่วประเทศที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินประกันรายได้ ยางพาราระยะที่สี่แต่ว่า ทางการยางแห่งประเทศไทยนี่ ได้ส่งข้อมูล ให้ธนาคารธกสเพื่อโอน แล้วก็ แบ่งจ่ายเป็นรอบๆไป โดยจ่ายรอบแรกสิบสามเมษายนมื้ออื่นนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าราย ต่อไปก็สิโอนทุกวันศุกร์ เทื่อหน้าโอนวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเพิ่นว่า ก็สิโอนทุกวันศุกร์ ไปเรื่อยๆรอบหน้าจักแม่นผู้ใดสิได้อีกก็บ่จักจักจักแม่นสิแม่นจักราย อาจจะคอยติดตามข่าวต่อไปก็ก็สิโอนทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ไปเรื่อยๆจนกว่าเกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางจะได้เงินประกันรายได้ยางพาราระยะที่สี่จนกว่าจะได้เงินครบทุกรายนะครับแต่ว่า หนึ่งหมื่นแปด พันเจ็ดร้อยเก้ารายแรกนี่ โอนมื้ออื่นสิบสามเมษายน วัดดวงครับไผจะเป็นผู้ดวงดีได้เงินมื้ออื่นก่อนหมู่เลย ถ้าจอบเบิ่งครับมื้ออื่น มีการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเด้อครับพี่น้อง นอกจากนี้เด้อครับพี่น้องนอกจากนี้นะครับ ในเดือนเมษายนนี่ยังสิมีกลุ่มอื่นๆได้เงินอีกอยู่นอกจากเงินประกันรายได้ยางพาราแล้ว พอได้เว้าเรื่องการจ่ายเงินแล้วก็ของภาครัฐก็เว้าให้มันเบิดซะเถอะ สิบแปดเมษายนครับเงินคืนค่าน้ำประปาบ่เกินร้อยเงินคืนค่าไฟฟ้าสูงสุดสามร้อยสิบห้าบาทบัตรคนจนบัตรเก่ากดเงินสดได้เด้อครับอันนี้สิบแปดเมษายนเงินเข้า บัตร คนจนบัตรเก่าเอาบัตรคนจนบัตรเก่าไปกด เอ ที เอ็ม เอาได้สิบแปดเมษายนหกหกเด้อครับ ยี่สิบเมษายนหกหก สำหรับผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการเดือนละแปดร้อยนั่นแหละครับ ถ้าผู้พิการรายใดเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นำนะครับ ก็สิได้เงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชนวันที่ยี่สิบเมษายนก็สิได้ เงินเพิ่มพิการสองร้อยเอาบัญชีธนาคารที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักไปเบิกนะครับหรือเอาบัญชีหรือเอาบัตร เอ ที เอ็ม ที่ ที่เฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม คู่กับบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชนเนี่ยไปกดเอาก็ได้ครับ แล้วก็ต่อไปทุกเดือนนะครับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็สิได้เงินเพิ่มผู้พิการสองร้อยบาทนี่ทุกวันที่ยี่สิบของเดือนเด้อครับ เอาละครับพี่น้องโสกันก่อนนอนคืนนี้สิบสองเมษายนหกหกก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เดือกเดือนเย็นเมื่อไปไหนก็มาฟังกันเบ้าครับก็ถือว่าหักกันแพงกันแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจในสิ่งที่เอามาเว้ามาจาสู่ฟังคือสิบ่ตัว ก็ขอบบุญหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันครับมีหยังก็คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันได้ครับ มักบันไดบ่มักบันไดนะครับมองได้บ่เชื่อแม่นบ่ก็คอมเมนต์มาถามได้ครับก็บ่ว่ากัน นะครับก็ยินดีรับฟัง น้อมรับ ทุกคำตีคำส้มจากพี่จากน้องนะครับเด้อ ก็อวยพรให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับอายุมั่นขวัญยืน บ่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับอายุกันยืนๆร่างกายก็แข็งแรง ต่อไปก็เป็นคนร่ำรวยประกอบอาชีพหยังก็ให้โชคดีห้างมีดีได้ขึ้นตามลำดับครับ พี่น้อง สงกรานต์ปีนี้ครับปีใหม่ไทยครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็อวยพรให้พี่น้องมีความสุขหลายๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับก็โดยความเป็นห่วงครับนอกจากสิอวยพรให้แล้วก็ให้พี่น้องระมัดระวังในการสังสรรค์ ปีใหม่นี่ก็คันเมาก็อย่าขับเด้อครับ อ่า เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยสิมีการเกิดอุบัติเหตุหลายก็ ส่วนหนึ่งที่เหตุให้เกิดอุบัติเหตุก็เกิดจากการเมานี่แหละครับพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้ามีการสังสรรค์กันให้อยู่กับบ้านกับมอง นะครับอากาศแห้งร้อนอย่าไปหาเลาะโดยการขับรถขับล่า นะครับมันเกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั้นก็เมาไม่ขับเด้อครับเด้อประเด็นหนึ่งนะครับอากาศร้อนหลายก็ระมัดระวังการดื่มแอลกอฮอล์นะครับมีผลต่อสุขภาพร่างกายได้เหตุให้เกิดลมแดดก็ได้เหตุให้เกิดความดันขึ้นสูงหยังต่างๆมากมายผู้มีอายุหลายระมัดระวังเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเด้อ นะครับกินข้าวกินน้ำกันตามปกตินี่แหละบ่อย่าไปเน้นหลายแอลกอฮอล์นะครับพี่น้อง นะก็ระมัดระวังดูความเป็นห่วงนะครับสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขดีมีความปลอดภัยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ โรคโควิด สิบเก้า ก็อย่าประมาทได้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามันเบิดไปจากประเทศไทยเด้ เพราะนั้นเวลาเฮามาร่วมวงสังสรรค์พบปะพี่น้องให้ระมัดระวังผู้ใดมีอาการเจ็บคอเป็นหวัดเป็นไอให้แยกออกจากหมู่อย่ามาโฮมกับหมู่นะครับบ่แน่ได้อาจสิติดเชื้อมาแล้วเอามาใกล้กันกับผู้อยู่ในครอบครัวยกตัวอย่างมาแต่กรุงเทพมาจากต่างจังหวัดกลับบ้านกลับซองนี่มายามกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แต่บังเอิญมีน้ำมูกไหลไอจามอหย่างบ่นี่เออให้สงสัยว่าเจ้าของเป็นโควิดไปก่อน เออแล้วก็ไปตรวจ เอ ที เค นำแน่ นะครับ ในระหว่างที่บ่ทันตรวจ เอ ที เค นำนี่ก็อย่าไปใกล้หมู่ใกล้พวกอย่าไปใกล้ญาติพี่น้องมันอาจสิแพร่โรคโควิดให้หมู่ก็ได้เพราะนั้นผู้ใดที่มีอาการ เจ็บคอไอจามเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอหย่างหมู่นี่ครับ ให้ตรวจ เอ ที เค นะครับ นำถ้าพบว่าติดเชื้อโควิดก็เฝ้าเข้าโรงพยาบาลรักษาให้ทันท่วงทีต่อไปแล้วก็อย่ามาใกล้พี่ใกล้น้องอย่าไปรวมวงสังสรรค์นั่งกินเหล้ากินยาโฮมกันจังซี่มันใหญ่โรคให้หมู่ได้ครับพี่น้อง เอาละครับค่ำค่ำคืนมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอให้พี่ให้น้องโชคดีมีความสุขนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนกลับมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับในระหว่างสงกรานต์ที่หยุดนี่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่ พักครับโสกันก่อนนอนให้พักไว้ก่อนให้พี่น้องได้มีความม่วนซื่นให้ได้สังสรรค์ พักผ่อนในครอบครัวสำหรับสงกรานต์ปีนี้เทศกาลปีใหม่ไทยปีนี้ นะครับพัก สิบแปดเมษายนยังมาพร้อมพอกันอีกครับลาไปก่อนครับ ขอให้โชคดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่า เพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน